ปวดย้ำใดนี่จะใส่หมอซีที เอาเสียงกลางเรียนๆมวนๆโป๊ะ
สวัสดีครับอยู่กับช่องรถแห่น้อยงมซาวครับผม วันนี้เราอยู่ที่บ้านโนนหวันไฟครับ อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ นี้พามาชมรถแห่ฟลุ๊คซาวด์ครับฟลุ๊คซาวด์ ทีมงานรถแห่น้อยๆแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เบอร์ สิบแปดป่ะ ถ้าจำไม่ผิด น่าจะเบอร์สิบแปดครับวันนี้มาจูนระบบเสียงโดยอ่อมๆครับ ทำเพิ่มนะครับใส่แหลมสี่สี่ตรงกลางแล้วก็ เสริมฮอนครับเสริมฮอน ทำการจูนระบบ ใหม่อีกครั้งครับ อ่อมๆเจ้าของรถครับน้าศักดิ์ กับลูกชายสุดหล่อครับโสดนะครับ เฒ่าแก่อ้อยครับ เฒ่าแก่อ้อยร้อย ร้อยล้านครับนี่ อันอยู่อาณาจักรครับดูอาณาจักร นี่ครับ ดูอาณาจักรครับ อันนี้ทำ แกทำเพราะใจรักเฉยๆนะครับ ทำพอได้ร่วมสนุกกับ ชาวบ้านนะครับ จะทำสิบสองล้อก็ทำได้ครับแต่ไม่ทำ นี่ครับพามาชมเสียงกลางจะเป็น พี Audio หกร้อยวัตต์นะครับ นิวแปดดอกแล้วก็จะมี แหลม ได้ ห้าศูนย์สี่ปากแปดตูดนะครับด้านข้าง ตรงข้างโลโก้ทั้งสองฝั่งครับแล้วก็ แกจะมาเสริมแหลมสี่ตรงกลางแล้วก็ใส่ฮอนอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ ตู้เบสก็เป็นเอกซาว ยี่สิบเอ็ดนิ้ว หัวห้าครับ ตัวตูดกีบนะครับรุ่นรุ่นเก่า ครับพาชมขุมกำลัง ขุมกำลังก็ mix ด้วยสิบหก ซาวครับ ก็ คอร์ส รีมิมาร์ค พี พี สี่แปดบวก ต่อไป power ขับแหลมก็ เป็น Microtech เอ็ม ที สี่พันสี่นะครับ ส่วนขับเบสกลางจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นี่
มาสวนลาย
โอ้หลังจากจูนเสร็จแล้วครับ มาชมขุมกำลังครับ ตัวนี้จะขับแหลมนะครับเนี่ย ขับแหลม ห้าศูนย์ห้าศูนย์สี่สี่แล้วก็ฮอนนะครับตัวนี้ Power Base ครับ
คือทอดคนเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นไหม เจ้างามปานว่าน้องไอ อายก็ได้ชายาผาแดง
อีวียี่สิบเอ็ดขับแต่กลางแปดดอกนะครับ
ที่บ้านว่าเหมาะสมเป็นสิ่งสองตอนอ่อนเชียร์ได้แต่งเพิ่นอยากเห็นห้องหาเขาแพ้ เบิ่งแยงกันฮอดฟังฟัน แต่หลายปีผ่านย้อนเงินย้อนงานและวันเวลา เหตุให้หาเขาห่างป่าโชคชะตาตั้งลาจาก ข้าวว่าน้องนางไอ มีคนป้อนไข่ได้เข้าพาควัน จนมีลูกมีเต้านำกัน อายนั้นจำต้องเหตุใจ เมื่อบุญบังไฟ อายยังจำได้อยู่ริมหนองหานเมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้นให้ย้อนตำนานผาแดงนางไอ
ครับก็ประมาณนี้ครับฝากติดตามด้วยนะครับผมช่องรถแห่น้อยงมซาวด์
ด้วยสัญญา สิบ่ให้ลมคือน้องหาน
ครับ